จากสาเหตุที่มีการบอกว่าคุณแตงโมนั้นออกมาถ่ายปัสสาวะที่ท้ายเรือนะคะ จากการสอบถามผู้ดูแลบอกว่าก็เป็นไปได้ค่ะที่ผู้หญิงจะออกมาปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ ซึ่งคนเล่นเรือก็จะรู้ว่าสามารถทำได้นะคะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเกิดการพลัดตกน้ำอย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่คนในเรือจะต้อง ชี้แจงถึง สาเหตุทั้งหมดนะคะ แต่ในกรณีของความเป็นไปได้หรือลักษณะของการปัสสาวะบริเวณท้ายเรือนะคะ ทางคุณบอลผู้ดูแลเรือก็ได้สาธิตให้เราดูนะคะว่าทำได้ค่ะ เดี๋ยวคุณบอลจะทดลองฉี่ให้ดูนะคะ ผู้ชาย
นี่ก็จะปิดไว้ เรือเวลาวิ่งจะอยู่ลักษณะนี้ นะฮะผู้ชายก็ยืนแอ่นทั่วไปปกติเลยนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะอยู่ท่านี้ จับล็อก แล้วก็ คือบางคนก็จะเพื่อนมาช่วยดึงเอาไว้ นะครับ ก็จะอยู่ท่านี้
ต้องหันหลังให้เย่งนะ
หรือ จะอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะหันหน้าไปหัวเรือครับจะไม่มีใครอย่างนี้จะอยู่อย่างนี้ จะใช้ท่านี้
แต่ทางนี้นั่งอยู่ตรงที่เครื่องก็ได้ หรือแต่ว่าจะเป็นตรงนี้
ครับ แต่ตรงนี้เอาลงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันที่ไปเจอคือเขายังเก็บอยู่ปกติ
อ๋อ เป็นแบบนี้นะคะ
ยังไม่ได้มีการเอาบันไดเรือลงนะฮะ
ก็คืออยู่สภาพนี้
ก็สันนิษฐานว่าจะอยู่ท่านี้
โอเค แต่ทีนี้ ฉี่แบบนี้เรือวิ่งหรือเรือต้องหยุดคะ
ปกติเรือต้องหยุดครับหยุดลอยลำอยู่เฉยๆนิ่งๆเพื่อจะทำกิจได้และทุกคนต้องหันหน้าหนีหมด
แต่วันนั้นเขาทราบไหมคะว่าตอนที่ฉี่เรือวิ่งหรือเรือ หยุด
เขาบอกว่าเรือกำลังวิ่งด้วยความเร็วอยู่ที่ให้ข้อมูลผมนะ แต่มันขัดแย้งกับน้องผู้หญิงที่เขาบอกว่าเรือเข้าไปจอด ผมก็เลยไม่รู้ว่า แต่สาเหตุว่าจากพอเจอร่างคุณแตงโมแล้วมีแผลแสดงว่าโดนใบพัดเรือเรือวิ่งอยู่ เรือทำเครื่องยนต์ทำงานอยู่
ค่ะ อ๋อ ใบพัดเรือนี้มีใบเดียว ใบพัดเดียว
มีใบเดียวครับอยู่ตรงนี้เลย
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่โดน
ใช่
ค่ะ
แต่คิดว่า ถ้าดูจากบาดแผลคือเรือไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วคือวิ่งอยู่แต่ว่า ไม่ได้เร็วจนทำให้ร่วงแล้วก็คิดว่าน่าจะคว้านะลงน่าจะอยู่ท่านี้ คิดว่านะครับคิดว่าสันนิษฐานนะเดากัน
ค่ะ
จนทำให้เจอใบพัดเรือ
อ๋อ เดี๋ยวท่าเมื่อกี้ แล้วก็อาจจะเผลอหลุดมือไป
มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับซึ่งยากมากนะคนตกเรือด้านท้ายแล้วจะโดนใบพัดถ้าเรือมันวิ่งด้วยความเร็วโอกาสโดนยาก ยากมากเพราะเรือมันจะหนีออกตลอดเวลา
อ๋อ อืม
ก็เขา
ลักษณะการตกคือหงายหลังหรือคว่ำ
พลิกลงมาด้านข้าง พลิกด้านข้างลงมาเลย
พลิกด้านข้าง
เขาไปปัสสาวะข้างหลัง
ใช่
โดยเกาะอะไรไว้ไหมคะ
เกาะขา
เกาะขาของคุณแซน
ใช่
จับขาข้างไหนของคุณแซนไว้คะ
สองข้างอะสองมือ
สองข้างแล้วคุณโมคือหันหลังออกท้ายเรือ
หันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทางฉัน
แล้วคุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
ฉันนอนเล่นมือถืออยู่
นี่เป็นขณะที่เรือสปีดโบ๊ทนะคะวิ่งแบบเร็วๆนะคะก็จะเห็นว่าเรานั่งอยู่ตรงท้ายเรือแบบนี้ค่ะเรือก็จะโยกไปโยกมา การที่จะลุกขึ้นขี่และยิ่งในสภาพที่อาจจะมี การเมาบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผู้หญิงนะคะซึ่งง่ายแต่นะคะก็อันตรายค่ะ
จอดอย่างเดียว อัดไปพร้อมเขาเลยนะ
จับด้ามอย่างนี้ นี่เป็นบริเวณท้ายเรือสปีดโบ๊ทซึ่งปกติก็จะมีที่นั่งนะคะ ซึ่งผู้หญิงก็สามารถที่จะมาปัสสาวะในลักษณะท้ายเรือแบบนี้ได้นะคะ ก็จะมีด้ามจับแล้วก็ให้นั่งในลักษณะยองๆแบบนี้ แต่ว่า ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆนะคะ ทางคนเล่นเรือก็บอกนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ จะสามารถที่จะแวะจอดตามท่าเรือเพื่อให้ผู้หญิงนั้นปัสสาวะจะดีกว่า และถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆนะคะ ต้องปัสสาวะก็ต้องเป็นในขณะที่เรือจอดนะคะ เพราะว่าถ้าเรือวิ่งเนี่ยอันตรายอย่างมาก ซึ่งเนี่ยค่ะขณะที่เรือจอดอยู่นะคะ เวลาเรานั่ง จะปัสสาวะนี่ก็ยากสำหรับผู้หญิงมากจริงๆค่ะ จากการทดสอบยืนยันนะคะว่า ไม่สามารถที่จะปัสสาวะเนี่ยนะคะขณะเรือวิ่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่ขับแบบเร็วแบบนี้ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอันตรายจริงๆนะคะถ้าคนขับเรือหรือคนเล่นเรือทั่วไปก็บอกว่าการที่จะให้ผู้หญิงปัสสาวะท้ายเรือ ก็ต้องจอดเรือถึงจะปลอดภัยที่สุดนะคะ
ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน